Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ สวัสดีค่ะ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษกับสาระความรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ศิลปวัฒนธรรม และส่วนนานาชาติ ภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้อยู่กับอารยาจรัสพันกุล ใน อี พี ที่ สามสิบเอ็ด ตอน Queens of Flower เมื่อ อี พี ก่อนเนี่ย เราได้พูดถึงความหมายของจำนวนดอกกุหลาบกันไปแล้วนะคะ และยังได้รู้จักกับดอกกุหลาบดอกพวง ดอกกุหลาบดอกใหญ่ กุหลาบดอกใหญ่แบบพวง ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ย เราก็ยังคงอยู่ในซีรีส์ของดอกกุหลาบกันค่ะ พอพูดคำว่าวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักกันแล้วเนี่ย หนุ่มๆสาวๆหลายๆคนก็คงนึกถึงสิ่งที่เรามักมอบให้แก่คนที่เรารักกันใช่ไหมคะ สิ่งหนึ่งที่เราถือว่าเป็นตัวแทนของวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือดอกกุหลาบสวยๆนั่นเองค่ะ ที่เขาว่ากันว่าเป็น Queen of Flower หรือราชินีแห่งดอกไม้ ว่าแต่เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมต้องเป็นดอกกุหลาบในวันวาเลนไทน์ด้วยเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระเจ้าคาร์ลที่ สิบสอง แห่งสวีเดน ท่านได้เดินทางไปยังอาณาจักรเปอร์เซียค่ะ และที่นั่นเองที่พระองค์ได้พบกับศิลปะแนวใหม่ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าภาษาดอกไม้ค่ะ คือการใช้ดอกไม้แทนคำพูด หรือความรู้สึกจากผู้ให้ถึงผู้รับ กุหลาบเองจึงเป็นที่นิยมปลูกและใช้กันอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยเอง หรือว่าต่างประเทศค่ะ แล้วดอกกุหลาบเนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติที่ดีอีกหลายอย่างเลย เราสามารถใช้ประโยชน์ได้จากใช้เป็นไม้กระถาง ไม้ตัดดอก ตกแต่งสถานที่ ดอกไม้แห้ง เป็นวัตถุดิบในการทำขนม หรือจะใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำน้ำมันหอมระเหยก็ได้ค่ะ โดยสายพันธุ์ที่เราอยากจะมาแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่สายพันธุ์แรกเลยก็คือ กุหลาบช่อต้นเตี้ย หรือกุหลาบโพลีแอนทาค่ะ ลักษณะของกุหลาบพันธุ์นี้นะคะ จะเป็นดอกซ้อนๆกันขนาดเล็ก ออกดอกเป็นพวง มีขนาดต้นที่เตี้ย แต่ว่าแข็งแรงและทนทานมากๆค่ะยกตัวอย่างสายพันธุ์นะคะ เช่น The Fairy นะคะ ที่มีช่อดอกจะเป็นพวงสีชมพูอ่อนๆ และต้นคล้ายกับดอกกุหลาบหนูค่ะ สงสัยกันใช่ไหมคะว่าไอ้เจ้ากุหลาบหนูเนี่ยเป็นยังไง งั้นเรามาต่อกันที่สายพันธุ์ที่สองกันเลยค่ะ นั่นก็คือกุหลาบหนูหรือ Miniature เป็นกุหลาบที่มีลักษณะเด่นเฉพาะตัว คือมีดอกขนาดเล็ก ดอกดก กลีบดอกซ้อนกันแน่น ทนทาน ลักษณะจะเป็นต้นพุ่มนะคะ กระทัดรัดสูง หนึ่งถึงสอง ฟุต หนุ่มๆหรือสาวๆคนไหนเนี่ยที่จะเอาดอกกุหลาบสองสายพันธุ์นี้ไปให้คนที่เรารักเนี่ย อาจจะต้องมองหาสายพันธุ์อื่นๆนะคะ เพราะว่าสองสายพันธุ์นี้เนี่ยนิยมจัดตกแต่งสวนหรือปลูกในกระถางเพื่อความสวยงามค่ะ หรือถ้าใครอยากจะจัดสวนให้กับคนที่คุณรักเนี่ย สองสายพันธุ์นี้ก็น่าสนใจเลยค่ะ และสายพันธุ์สุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือกุหลาบลูกผสมสายพันธุ์ต่างๆค่ะ โดยกุหลาบลูกผสมสายพันธุ์ต่างๆนะคะ จะถูกปรับปรุงพันธุ์ คัดเลือกพันธุ์ ให้มีลักษณะเด่นที่หลากหลาย เช่น กุหลาบโบราณ หรือที่คนไทยเราเรียกกันว่ากุหลาบมอญค่ะ เป็นไม้พุ่ม มีลำต้นตั้งตรง ความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร มีหนามแหลมตามลำต้นและกิ่ง ลักษณะของดอกจะออกเรียงสลับ และมีกลีบดอกเป็นสีชมพูค่ะ เป็นดอกช่อกระจุกประมาณ สามถึงสิบ ดอก มีกลิ่นหอม เป็นกุหลาบที่ทานได้ นิยมนำมาอบขนมไทย ทำชากุหลาบ หรือเป็นส่วนผสมในสลัดค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือกุหลาบญี่ปุ่น หรือที่เราเรียกกันว่า Rose Hip เป็นไม้พุ่มที่หนาแน่น มีความสูงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร เป็นพันธุ์ที่มีหนามยาว สามถึงสิบ มิลลิเมตรค่ะ และแต่ละกิ่งเนี่ยจะมีใบอยู่ประมาณ ห้าถึงเก้า ใบกันเลยทีเดียว อีกอย่างที่สำคัญของมันนะคะก็คือผลของมันค่ะ ที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารโดยเฉพาะวิตามินซี จึงนิยมนำไปทำแยม ทำอาหาร เป็นส่วนผสมในยารักษาโรค หรือนำน้ำมันสกัดไปเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางได้อีกด้วยค่ะ พอได้ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นได้เลยใช่ไหมคะว่าดอกกุหลาบเนี่ยมีประโยชน์และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ไม่ได้เป็นเพียงแค่ดอกไม้ที่ให้กันในวันแห่งความรักเท่านั้น ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ได้รู้เกี่ยวกับสารพัดประโยชน์ของดอกกุหลาบ เธอผู้นี้เนี่ยเหมาะที่จะเป็น Queen of Flower จริงๆค่ะ เราได้รู้เกี่ยวกับโดมกุหลาบ บรรยากาศรอบๆ และสายพันธุ์กุหลาบสมัยเก่า และกุหลาบสมัยใหม่ กันไปในเมื่อ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า และใน อี พี ที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดถึงความหมายของจำนวนกุหลาบกันไปแล้ว และใน อี พี นี้เองเนี่ย ก็ได้รู้เกี่ยวกับกุหลาบในอีกด้านหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ดอกไม้ที่ให้กันในวันแห่งความรักเท่านั้น และซีรีส์สาระของกุหลาบเนี่ย เราก็จะจบกันใน อี พี นี้เท่านั้นแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณสาระข้อมูลดีๆจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่มากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสนำสาระความรู้มาแบ่งปันทุกๆคนค่ะ หากใครที่ชอบฟังพอดแคสต์ดีๆแบบนี้เนี่ย ทุกคนสามารถติดตามฟังกันได้นะคะที่ช่องทาง GoodDay Station ทั้งใน YouTube GoodDay Station TikTok GoodDay Station และ Spotify GoodDay Station ค่ะ ฟัง GoodDay Station Podcast ตอนพิเศษใน อี พี นี้กันไปแล้ว หวังว่าจะได้รู้อีกด้านหนึ่งของดอกกุหลาบกันมากขึ้นไปอีกนะคะ และใน อี พี หน้า เราจะนำสาระหรือเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีก เราติดตามกันได้เลยค่ะ
Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่